สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยๆ มารีวิวอีกแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้ไปพร้อมป้ายทะเบียนนี้เลย หกกไก่นหนู หกสามสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กได้เป็นแม็ก two-tone ขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ส่วนมากของเราจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้ารถของเราจะเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ พอถึงรอบของเขานะคะ เขาก็จะเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ อ่า เป็นรถประวัติศูนย์นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะ อ่า ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พาร์ทเดิมโรงงานนะคะ ทุกบานเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน ภายในลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพดีอยู่เลยนะคะคันนี้ถือว่าไม่ช้ำเลยนะ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ อันนี้ในส่วนของสำเนารถนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ตามที่ฟางแจ้งไปเป็นรถหน่วยงานนั่นเองนะคะ ด้านในมาพร้อมกับคู่มือรถนะคะ ลูกค้ามีคู่มือรถมาให้ คอนโซลหน้าได้เป็นสีเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลย การันตีโครงสร้างนะคะ การันตีโครงสร้างเลย อันนี้โครงสร้างรถนะคะ เลขไมล์เออไม่ใช่เลขไมล์ค่ะ ขอโทษที เม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้ากลมๆสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของเลขไมล์เดี๋ยวฟางพาเออเดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้ากิโลนะคะ ไมล์แสนแปดนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้เลย
เรียนจำปาสักนะครับ
วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ ได้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี แอร์แบบอนาล็อกนะคะ ด้านล่างมาพร้อมช่องเสียบเอ่อ power outlet ให้ สิบสอง โวลต์ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ ด้านข้างวางแก้วน้ำได้สอง อ่า สองแก้วนะคะ ด้านข้าง ไฟในรถนะคะ อันนี้กระจกข้างนะคะ ลูกค้า มีไฟให้ด้วยนะ น่าใช้นะคะ ลูกค้าขายดีมากๆเลยนะ มีสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ อันนี้ได้เป็นระบบ Engine Start ด้วย ปรับพับกระจกไฟฟ้าด้านข้างหัวนงหัวน็อตตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ภายในได้โทนสีเบจนะคะ สว่างๆแบบนี้เลย ข้อดีของสีเบจนะคะ ลูกค้า อ่าทำให้ห้องโดยสารรถนะคะ ดูกว้างนะคะ ไม่อึดอัดเนาะสำหรับใครที่ชอบสีเบจนะคะ ก็ อ่า คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ ภายในใหม่ๆเลย เดี๋ยวก่อนส่งมอบฟังปรับสภาพทำสปารถให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ในส่วนของอ่า ล้อล้ออ่าล้อแม็กนะคะ ลูกค้าล้อแม็กขอบสิบหกนะคะ สวยๆเลย ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลย ไฟท้ายใสๆเลยนะคะ เดี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ กระจกหลังพัดเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ ติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อ่าเดี๋ยวพาดูในส่วนของโครงสร้างด้านในนะคะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าตามซอกตามมุมต่างๆ ฟังตามที่ฟังแจ้งไปนะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะ รอยซีลนะคะ ซีลเดิมโรงงานนะ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเลย เดิมๆสวยๆเลยนะคะ อันนี้ห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลย สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ประมาณสองใบเลยนะคะ ด้านหลังกว้างๆเลย เป็นรถเก๋งขนาดกลางที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ของเราจะไม่มีเป็นรถแท็กซี่มาปลดอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอน ของเราส่วนมากเป็นรถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าเป็นรถประมูลมาทั้งนั้นเลยนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิม อันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะคะ มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ รถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราการันตีโครงสร้างทุกคันเลยนะคะ ไม่มีประวัติเสียอย่างแน่นอน อันนี้ได้เป็นระบบระบบกุญแจคีย์เลสด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวฟางลองพาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าคันหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยนะคันหน้าไม่มีคดมีงอนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ สีมาร์กจากโรงงานติดอยู่ชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์สวยๆเลย รอยซีลต่างๆนะคะ เดิมๆเลย เครื่องยนต์นะคะ แห้งๆนะคะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเลยค่ะ การันตีเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างจริงๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับมาเช็คเครดิตได้ที่บริษัทเลยนะคะ ของเราตั้งอยู่มีนบุรี ถนนเสรีไทยนะคะ อยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ ลูกค้าลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกเคสเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ